ไม่ถ่ายคลิปแล้วนะ
วันนี้หนูมาทำอะไรคะ
เอามาทำนี่ค่ะ
แต่งหน้าเหรอคะ
ค่ะ
อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรคะลูก ที่ปัดแก้มเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่ แป้งพับหรือเปล่า
แป้งผัดไม่ใช่ค่ะเป็นปากแก้ม
อืม ปัดทั่วแล้วเหรอคะลูก
ทำนี้ก่อนนะคะ ทาอันใหญ่ ทานี้ก่อนนะคะ
เราต้องมองกระจกด้วยหรือเปล่า เราต้องส่องกระจกเอลซ่าด้วยค่ะ เราจะได้เห็นว่าเราสวยหรือยัง ปัดไปที่แก้มค่ะ เอาที่ปัดแก้มมาดีกว่า อันนั้นมันลิปสติกนะลูก ที่ปัดแก้มอันไหน ตลับอันนี้
จากเสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นแก้มปัดแก้ม แล้วก็ทานี้ ไม่ทาให้หนูหน่อย
เราทาตาหรือยัง
ทาตาเหรอ แม่ทาให้หนูหน่อยเนี้ย เนี่ย โอ้อันนี้เป็นเนี่ย
อ่ะ แม่ช่วยค่ะ อ้าปากค่ะ เม้มๆค่ะ โอ้โห สวยงามมาก อ่ะ ทาตาที่
ทาตาเหรอ
อันนี้เป็นลิปสติกนะลูก อันนี้เป็นลิปสติก นี่ อันนี้เป็นลิปสติก อันนี้เป็นที่ทาตาค่ะ หรือไม่ทาตาอันนี้ก็ได้ลูก อันนี้ค่ะ
เราทาตานี้
มองกระจกด้วย สวยแล้วยัง อ่ะ เราก็หันกระจกไปทางลูกสิลูก
ที่ค่ะ
ไหนแม่ช่วยปัดแก้มไหมอ่ะ
หัวแก้มนี้
อันนั้นลิปสติกหรือเปล่า อ๋อโอเค ที่ปัดแก้ม เราใช้แปรงปัดแก้มดีกว่า
ฮะ
เราใช้อันนี้ก็ได้ลูกอะเป็นแปรงปัดแก้มด้วย ใช้แปรงปัดแก้ม โอเค แล้วก็ปัดขึ้นค่ะ ปัดแก้มยังไง โอเค สวยแล้วยัง
เสร็จแล้วอันนี้เป็นที่ทาตา
ค่ะ เรามองกระจกด้วยนะ
อุ้ย <laughs>
ไหนดูสิคะ สวยหรือยังคะหน้า โอ้โห ฉ่ำว้าวมาก ไหนยังขาดตรงไหนอยู่ลูก
ทาเล็บเองเนี่ยเอานี้
ทาเล็บเดี๋ยวแม่ต้องทาให้สิ
ไม่ต้องหนูทาเองอ่ะ
ไม่ได้สิลูก เล็บมันจะเปิดนะ
แม่ทาให้หนูเลย
ได้ เดี๋ยวไว้แม่ทาเล็บให้ อ่ะ
ท่านผู้ชม
อิ่มเอมไปทำอะไรมาคะ
ทำตัดแก้มค่ะ
แล้วก็ทำอะไรมาดูสิวเล็บลูกสิคะ
ต้องทำ
ว้าว สวยจังเลย แล้วแต่งหน้าเสร็จหรือยังคะ
ทำค่ะ
อ่ะเร็ว เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าสวยๆ แล้วเราก็จะไปเที่ยวกันแล้ว เราก็ต้องบ๊ายบายท่านผู้ชมด้วยนะคะ
เราไปไหนอ่ะ
อ่ะ
เราจะไปไหน
เราแต่งหน้าสวยแล้วก็ไปเดินเที่ยวได้ อ่ะ
เราไปไหนอ่ะ
เรา บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนค่ะ อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมไป กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ให้หนูกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ยิ้มหวานค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อืม